แม่ไม่งอมืองอเท้า ไม่นิ่งดูดาย
ทางงอแม่งองอเดินได้มันงอเดินไม่ได้
เอาโอเคละพี่เบา
เดี๋ยวเอาคนรับไลน์ว่าผมสิหาหอยใครกันเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาไม่รับแบบว่า2 วันรับที
อ๋อเหรอ
ใช่
แม่ถ้าปากเบี้ยวมันล็อกที่ปากเบี้ยวแม่
โอ้
พูดดีเลยมันล็อกที่ปากเบี้ยวผมอีก
ดีนะที่ความดันไม่ขึ้นปาก
เหรออ๋อในความดันอ่ะเอาความดันบัตรดิ
วัดเลยเหรอ
บัตรคุณแม่เลย บัตรความดันเลย มา อะไร
ไปส่งหอยก็ไปด้วย
ใครวัดความดันบ้านเนี่ยโชว์
เออวันหลังแหละไปหาหน่อไม้
เหรอ
2 วัน
เหรอ อ๋อ
ใครจะติดตามไปด้วยล่ะ
ไป
ไอ้เด้พาเด้ไป
ค่อยนี่มักหาหน่อไม้
ถ้าพูดมากชุกลงห้วยเลย
ค่ะ
เดี๋ยวแม่วัดความดันนะผมวัดน้ำเช้านี่
ให้คุณแม่นั่งพักก่อนมันจะ
เออ
นั่งสัก
มานั่งกินนมแม่ขนมมีขนมมี แม่เขามาถมดินนะ
เหรอ
มีดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวมาถมเลยนี่เดี๋ยวเขามาถมแล้วเขามาติดต่อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้แม่ร้องไห้เลยครับผม ยังเหรอ
ไม่รู้จะร้องไห้ยังไง
ยัง แม่อ้าวนมกินนม กินนมรอเอาลุงเอา อย่าปากอยู่เฉย
ค่ะ
เคี้ยวเลย
แม่กินทุเรียนได้เหรอ
ได้เปล่าแม่ทุเรียนได้เปล่า
ได้อยู่
ได้นะทำได้ประมาณ <laughs> นี่มีครับนี่มีดังมี เดี๋ยวนั่งพักกันวัดความดันเจ้า วัดทุกคนนะทีมงานเราฮะ ไหน
เสียงออกจากบ่อแล้ว
ยังเอ้ยมาเหรอ มาแล้วนะ
ใช่ผมได้ยินเสียงเหมือนกัน
กัปตันเสียงดีมากเลยหูดีมากเลย
ของกสิกรครับ
ของกสิกรเหรอ ผม แน่มาแล้วเอ้ย ยัง มาเลยมาเลยมาเลย
เขาไปเอาดิน
ล่าสุดรถเขียว
ล่าสุดนะ
เอา
เมื่อกี้ไง
เหรอ
ล่าสุด
คนรูปหล่อ
ปิดเครื่องไว้ก่อน
ความเต็มเลยความเต็มเลย
เขาเอาดินเอาดิน
เอาดิน ดินสองข้าง
โอ้โหรถโกหกเลย FC
เราก็
เราดามอุตส่าห์ทำดีใจเลยคุณแม่ดีใจร้องไห้แล้วเมื่อกี้นี่ ยังเหรอ
อะไรวะ
ที่บ่าวไม่รอดแล้ว
เอาเลยไหมความ
มาเอามา
กูไปตะแจกนม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนั่งพักก่อนบอก
งานนี้ไม่รู้ใครดันงูนี่
เดี๋ยววันหลังผมซื้อเครื่องตรวจเช็คหัวใจไว้ด้วย
เดี๋ยว หัวใจผมเป็นสีแดง
ได้
คิดหรือเปล่าสีชมพูอ่ะ
ผมมี
แล้วก็เข็มฉีดยาอะไรพร้อม
ชีพจรหัวใจอยู่
แล้วก็ให้เอิร์ธใส่ชุดคุณหมอ
เดี๋ยว
ผมมีวัด
ไม่ผมชอบชุดคุณหมออย่าใส่มั่วชอบชุดคุณหมอนะ
ออกกินได้นะคะ
ชุดพยาบาล
น้ำคุณแม่นี่แหละ บริการ
เอาคุณแม่ให้น้ำหนึ่งขวด
ให้น้ำด้วย
นี่เขาเรียกว่า
ค่าอาหารไม่มี
มีเป็นไรแม่ไม่ต้องมีไม่ต้องห่วง
แล้วก็ความเครียด มันดีมาก
เพราะว่า หลายหลังที่เราไปเพราะว่าไก่เขาหมดหลายหลังแล้ว
ท่านนะ ตอนนี้หลังจากที่เราให้
โทรศัพท์
ไหนไหน
ขา
ขา
เฮ้ยเอาใส่หำไหมอ่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับอะไรออนเที่ยวเล่นที่บาทเหรอ
25 25
250
25คุยแล้ว
กระติกน้ำมี
โอเคครับผม
ครับผม
แม่ล่างให้
เจอ
ครับเรียบร้อยจ้ะครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เมื่อเช้าที่ความดันนะเขาว่า70 ถึง 120อ่ะพอดีอ่ะปกติอ่ะ
สวัสดีครับท่านนะ ตอนนี้นะฮะได้เวลาอันสมควร
เดี๋ยวเราเช็คทุกคนในทีมงานเช็คทุกคนแหละวันนี้ ใครไม่เช็คเดี๋ยวไม่เรียว
ไม่เป็นไร
เนาะ
ผมเช็คแล้ว
เหรอดันป่ะ
ดัน
<laughs> ดัน นะครับ
ดันแล้ว
ป่วยนะเป็นโรคความดันสูง
สวัสดีครับใบสวยใบสวยขึ้นมาใบสวย
เร็วเนาะแล้วก็เหงื่อออกบ่อย
อยู่ฝั่งนี้
เหรอ
นะเดี๋ยว พี่นายจะเอาเครื่องวัดความดันมาลองวัดให้ดูว่า
เอาหมาวัดความดันป่ะหมาไป
ตอนนี้
หมาวัดไม่ได้หมา
ไม่ใช่ของวัดหมาวัดคน
ความดันนะบ่อ้วน
ใส่ความดันนี่ไอ้พร้อมมันใส่รถอะไร
ไอตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ ดีโด
ดิโดเหรอ
ดีโด
คือตอน
คุณไหม
คุณแม่เคยบอกไว้ว่าเป็นโรคความดันสูงเนาะเพราะฉะนั้น เราจะมาวัดดูว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคความดันจริงไหม
หมอในมา
เราก็ให้นั่งพักสักครู่แล้วล่ะนะครับก็น่าจะ ตามหลักเกณฑ์เนาะเวลาเราจะไปวัดความดันก็ต้อง
นั่งพักก่อน
นั่งพักก่อนนะอันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้ ให้ผมไว้วัดความดันว่าผมก็เป็นโรคเสี่ยงเหมือนกัน
ป่าทุ
เสี่ยงที่จะเป็นความดันเหมือนกัน เพิ่นก็เลยส่งมาให้ ได้วัดดูก็เอามาใช้ประโยชน์
แต่ว่าคุณหมอยังไม่รู้ว่าดันเท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวคุณหมอจะวัดให้นะ
คุณหมอในชื่อได้
มันจะได้ไหมเนี่ยเสื้อนั้น
ได้
เชื้อไม่ได้หนานะ
เออ
หมอวัดได้
มัดตะคอมันมัดคอ
รัดคอเลยเหรอ
ซอกพอดีแม่ซอกพอดี
เออ
เขาใช้กันอย่างนี้หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วแหละ คุณแม่ไม่ต่ำกว่า500ความดัน
ฮะ
เขาไม่ให้เขาให้ถกแขนเสื้อ
โอ้ยมั่วป่ะไม่รู้ หมอในทิ้งหมอในไง
หมอเขาไม่ได้ให้มันโดนตรงเสื้อผ้าแล้วนะ
ได้หมดเลย
อย่าปากนะอย่าพาคุณแม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรง ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่มันรัดหรือยังคุณแม่
ยังเลย
เอาอย่าไม่พูดสิ
เหรอโอ้
ไม่พูดไม่พูด <laughs> หมอไงว่าหมอวันเดียว เชื่อใจหมอป่ะวันนี้
อย่าไปพูดขนาดนั้น
อย่าปากอย่าปากเดี๋ยวแม่คุยด้วย
หมอเรียนจบเอง
แม่ทำหัวเราะนะ
จบงานก่อสร้างไปวัดความดันเฉยเลย
นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เครื่องกำลังทำงาน
200 กว่าเลยนะ
ยังโอ้ยังไม่เฉลี่ยเด้เพิ่งพูด
วันหลังพี่นายใส่ชุดคุณหมอมาด้วยนะ
เออ
สมบทบาทหน่อย
เอออย่า
เดี๋ยวจะหาพี่แดงไม่เจอนะ
ไม่สมบทบาทหรอกนะ
ทำไมบอล
เดี๋ยวเสื้อขาวลอยได้
มันใช่เหรอ
เชื่อโม
ตอนนี้ความดันกำลังใกล้แล้ว
ประมวล
กำลังประมวลอยู่ เดี๋ยววัดหมาด้วยไหม
หมามันต้องวัดความดันแล้วเนี่ยจีจอยเลย โอ้โหวัยรุ่น
ต่อท่อยาวมาก
สั่นเกินหน่อยต่อจาก2 เมตรหนึ่ง
ตอนนี้คุณแม่ยังหายใจอยู่
โอ้แม่อยู่
ใช่หรือเปล่า
โอ้
อะไรเหรอ
ทำไมมันสูงจังเลย
ผมไม่ความดันไง
ก็ให้พักสองรอบคอยวัด
เออ
ไง
ดูท่านผู้ชมมาซูมดูหน่อย
ก็ไปเอาน้ำมันก็
เออ
แบบนี้
ความดัน
คุณแม่สูงมากเลยนะ
สูงอยู่แล้วต้องวัดสองครั้ง
169 100 101
อันนี้ให้นั่งเลยนะ
เออ
ไม่เดี๋ยวก็วัดอีกรอบนึง
ความดันสูงเกือบ
ก็ไม่ความดันไงบอกเป็นความดัน
เดี๋ยวจะอันนี้เนาะค่าความดันเนี่ย169แล้วตัวเลขต่อมา101
หัวใจ108
ก็108
เออก็สูง
หัวใจเต้น108ต่อ1นาที
เออ
ของเรามัน60 70เองเนาะ
ของผมก็90
เหรอ
เออ90ของพี่บ่าว
ให้แกพักก่อนว่าแกขึ้นรถตากแดดไปไง
ไม่แกคือเก็บความดันไงเก็บความดันแกบอก
ไม่
เป็นอยู่แล้ว
เมื่อกี้อ่ะพี่นายพาซิ่งแกตกใจ
เหรอโอ้ในพาซิงเกิน
กลัวป่ะ เป็นอาเกียวนะ
แต่ผมนายเป็นตรงนี้นายเป็นหัวใจสีชมพูนี่
นั่งทำงานอยู่ก็เหนื่อยนะ
สีดำ ใช่
บางทีนะเป็น
สูงจังเลย
ในร่ม
ก็ไม่ความดันไง
น้องปอวันนั้น150กว่า
เห็นคุณแม่บอก
เหรอ
ยังตกใจเลย
ป้อนเหรอ
ใช่
นี่เห็นคุณแม่บอก ผมถามในรถเมื่อกี้นี่ เคยสูงถึง190
อืม
แต่ถึง190เนี่ยไม่
เสียงมาแล้วบินมาแล้ว
เสียงคน
โอเคนะครับผมก็วัดความดันคุณแม่ก็ถือว่าสูง ลดความดัน
เดี๋ยวค่อยวัดดูอีกทีนึง
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่
99ต่อนาที
โอเคครับรอครับ สวัสดีครับ